เหล่าผู้แกร่งกล้าซึ่งเจ้าที่เรียกมาจากนรกนั้น เป็นทหารยมโลกระดับต่ำที่สุดในนรก ปกติแล้วพวกเขาต้องทำงานใช้แรงกายจำนวนมากให้แล้วเสร็จ เพื่อให้วัฏจักรของนรกดำเนินไปได้ การที่ได้รับคำสั่งให้ออกไปปฏิบัติงานในโลกมนุษย์นั้น สำหรับพวกเขาแล้วถือว่ามีความสุขพอกับวันพักผ่อนทีเดียว ในวันนี้ผู้แกร่งกล้าทั้งสี่ซึ่งรวมกลุ่มกันลาดตระเวนภูเขา ได้พูดคุยกันระหว่างเดินตรวจตรา ตนหนึ่งชี้ไปที่หุบเขาเตาหลอมพลางกล่าวว่า พอมองดูลาวานี้ข้าก็นึกถึงงานนั้นของข้าขึ้นมา หากตอนยังมีชีวิตเป็นผู้ที่วางเพลิงทำร้ายผู้อื่น เมื่อตายแล้วก็จะตกขุมนรกเสาทองแดง ต้องถูกทรมานด้วยการเปลือยกายกอดเสาทองแดงอันร้อนระอุ เพื่อเผาเสาทองแดงให้ร้อน พวกข้าก็ได้แต่เติมฟืนพัดไฟไม่หยุด แล้วยังต้องไปขูดผิวไหม้เนื้อเน่าที่ติดอยู่บนเสาออกอีก สู้สร้างฐานน้ำตกอัคคีลดความยุ่งยากเสียจะดีกว่า อีกตนได้ฟังดังนั้นก็บ่นเช่นกัน นั่นสิ หากตอนยังมีชีวิต เป็นผู้ที่สร้างความแตกแยกในครอบครัว เมื่อตายแล้วก็จะตกขุมนรกต้นไม้เหล็กของพวกข้า ต้องถูกมีดแหลมสอดเข้าไปจากผิวหนังด้านหลัง และแขวนไว้บนต้นคมมีด เดือดร้อนพวกข้าต้องลับมีดทุกวัน และซ่อมแซมต้นไม้เป็นระยะ บางตนก็ตกลงมาจากต้นไม้เพราะผิวหนังเปิด พวกข้ายังต้องเอาเข็มกับด้ายมาเย็บ แล้วแบกพวกเขากลับขึ้นไปแขวนอีก ข้าว่าใช้เจ้าลูกเหล็กยักษ์ที่อยู่ข้างหน้านั่นน่าจะเห็นผลกว่า ตนที่สามกล่าวอีกว่า